ว้าว สามีชอบแกงไตปลา เป็นไปได้ไง สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วารุตาอยากจะนินทาสามีมาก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 ทำไมถึงอยากจะนินทาสามี คือเธอกลับมาจากงานแล้วเธอก็ หาของกิน ซึ่งปกติแล้ววารุตาจะวางอาหารให้เธอกินนะคะ วันนี้เธอกินนี่ วันนี้เธอกินนี่ แล้ววันนี้เขาถึงคิวที่ต้องกินหัวไชเท้าสลัดคู่กับขนมปัง แล้วเธอคิดยังไงไม่รู้ เธอไปตักไอ้นี่มาค่ะ วารุตาจะให้ดู เป็นแกงไตปลาที่วารุตาแกงเอาไว้เพื่อที่จะให้ลูก แล้วก็วารุตากิน วารุตาก็แกงเต็มหม้อแบบนี้เลยค่ะนี่ ไม่ใช่ เต็มหม้อ แต่วารุตาแกงครึ่งหม้อแบบนี้ แล้วพ่อคุณทำยังไงรู้ไหมคะ ตักเต็มถ้วยนี้เลย เต็มถ้วยนี้เลย แล้วเธอก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ วารุตาอยู่ห้องใต้ดินขึ้นมา เฮ้ เธอกินอะไรหรอ ฉันกินซุปในหม้อว่าอย่างนั้น ตักเต็มถ้วย ลองนึกดู ตักเต็มถ้วย อ้าว แล้วเธอกินยังไงมันเผ็ดนะ หรอ มันเผ็ด ก็ไม่เป็นไรวะอย่างนั้น บอกอ้าวถ้าเธอตักเยอะขนาดนี้เธอไม่คิดจะใส่ข้าวลงไปสักหน่อยเหรอ เออ เอาอย่างนั้นก็เอาข้าวอย่างนั้น แล้วบอกวารุตาด้วยนะ อย่าเอาเยอะนะ ฉันจะกินซุปว่างั้น เฮ้ย วารุตาก็เลยตักข้าวใส่ลงไปในถ้วยที่มีแกงไตปลาเต็มถ้วยเต็มแบบนี้เลยนะคะ ตรงขีดเส้นนี้เลย ใส่ไปให้ ข้าวหนึ่งทัพพี เสร็จแล้วความที่เราอึ้งไม่ได้ถ่ายวิดีโอ บอกเธอมั่นใจเธอกินได้เหรอ เธอกินได้เหรอ ตักไปคำแรก ตาเริ่มแดง น้ำมูกเริ่มไหล อุ้ย มันเผ็ดนะเธออ๋อ ก็บอกแล้วไงว่ามันเผ็ด แล้วแกงไตปลาแบบ กลิ่นมันเป็นกลิ่นไตปลาวารุตาซื้อมาจากประเทศไทยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้เลย แกงไตปลาป้าสาว พี่สาวก็ซื้อมาฝากวารุตาก็เลยให้เธอซื้อมาให้วารุตาครึ่งโหล6ขวด เพราะว่าไม่เคยเลยนะคะ อยู่เยอรมันมา10กว่าปี ไม่เคยได้แกงไตปลากินเองสักครั้ง เพราะว่าไม่มีตัวสำคัญตัวหลัก เสร็จแล้วพอมาวันนี้แกง เจอสามีทำแบบนี้อึ้งมาก เดี๋ยววารุตาจะให้ดูนะคะ ว่าแกงที่วารุตาแกงไตปลาแล้วหน้าตามันเป็นแบบไหน อยากจะบอกว่าจากหม้อใหญ่ๆแบบนี้ วารุตาก็กินด้วยลูกสาวกินด้วย เหลือหม้อขนาดนี้ค่ะ มาดูกัน จากครึ่งหม้อนี้มากลายเป็นหม้อนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแกงไตปลาของวารุตาเป็นแบบไหน นี่แกงไตปลา แล้วใส่ผักอะไรเหรอ มีอะไรก็ใส่แบบนั้นไปค่ะ ก็จะมีเนื้อปลา มีมันฝรั่ง แล้วก็มีแครอท แล้วก็มี เขาเรียกว่าดอกกะหล่ำด้วย ดอกกะหล่ำอยู่ไหนเอ่ย ดอกกะหล่ำ นี่ค่ะ ปนเปไปปนเปกันมาจนเละ แล้วก็นี่ค่ะ ดอกกะหล่ำ เนื้อปลา คือ แล้ว สุดท้าย แฟนวารุตาบอกว่าไงรู้ไหมคะ มันอร่อยดีนะเธอ แต่มันเผ็ดไปหน่อย ว้าว สามีชอบแกงไตปลา เป็นไปได้ไง แกงไตปลาก็เปรียบเสมือนน้ำปลาร้าภาคอีสาน กลิ่นเวลาเราแกงเราอะไรนี่นะคะ คือมันกลิ่นมันกระจายไปทั้งห้องครัว แล้วเวลาที่วารุตาทำแกงเราก็ต้องปิดห้อง แล้วก็เปิดหน้าต่างเพื่อที่จะให้ลมมันโกรกมาเพื่อจะไล่ลมออก ไล่กลิ่นออก แต่แฟนวารุตากลับชอบ ไม่บ่นเลยนะคะ วารุตาแกง เวลาเราแกงแล้วกลิ่นไตปลามันจะออก แล้วมันก็จะฟุ้งไปทั้งบ้าน ไม่มีได้คำบ่นจากสามีว่าฉันเหม็นกลิ่นไตปลา กลับมาตักเอาจากหม้อแล้วกินเอากินเอา วารุตาว่า มันผิดฝรั่งไปไหมฮะ มันเป็นอะไรที่วารุตาแบบ คือช็อกก็เลยไม่ได้ถ่าย คือไม่ได้จับภาพให้ดูตอนที่เขากิน มันอึ้งมากไม่คิดว่าแฟนเราจะชอบอะไรที่มันเหม็นเหม็นแบบนี้ เพราะว่าฝรั่งที่ได้ยินมานะคะ เขาจะไม่ชอบน้ำปลาร้าเวลาต้มแล้วกลิ่นก็จะเหม็นบางคนถึงไล่ไอ้ไปออกไปทำกับข้าวนอกบ้าน เพราะว่าเขาทนกลิ่นปลาร้าไม่ไหวออดหรือบางครั้งก็อาจจะทนกลิ่นกะปิหรือกลิ่นอะไรที่มัน หอมหอมของเราแต่เหม็นของฝรั่งอะไรประมาณนั้น แต่คราวนี้ หอมของเรากลับกลายเป็นหอมของฝรั่ง โอ้โห วารุตาก็เลยอึ้งอึ้งอึ้งไปเลย เจอฝรั่งแบบนี้ ก็เลยไม่มีคำเอ่ยได้แต่อึ้ง แสดงว่าไตปลาป้าสาวเนี่ยคงจะอร่อยจริงๆ ครั้งแรกจริงๆเลยนะคะ ที่วรุตาแกงไตปลา เพราะว่าไม่มีไตปลาตั้งแต่มาอยู่เยอรมันไม่เคยซื้อไตปลา มาเยอรมันสักครั้ง ไม่เคยซื้อทำกินเองเลย สุดท้ายนี้เป็นครั้งแรกและเป็นหม้อแรกในรอบ10กว่าปีที่อยู่เยอรมันแถม แฟนยังตักแบบนี้หูหู ทุกคนก็คงอยากจะคิดโอ้ยมันอร่อยยังไง เดี๋ยววรุตาจะชิมให้ดูค่ะ เนื้อปลานี้นะคะ วรุตาก็ซื้อมาจากตลาดนัดค่ะ นี่ค่ะ มาชิมกันเลย เป็นการแกงไตปลาที่ คือง่าย ง่ายมากๆ มีอะไรใส่ลงไปใส่ลงไปค่ะ รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่สวยสดใส แต่ว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรมั่งนะ หน้าตาไม่สวยและรสชาติเป็นอย่างไร ทำไมฝรั่งถึงบอกว่าอร่อย นี่ค่ะ มันฝรั่ง คือเขาจะ คือ เหมาะมาก จะบอกว่าไง เหมาะมาก กับขนมจีน พอคำที่สอง เหมาะมากสำหรับข้าวร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแกงไตปลา นี่ค่ะ คำนี้สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ แล้วแฟนนะคะ ตักใส่ปากเอา ใส่ปากเอา ถ้วยเบลเลอร์ ทำได้ไง ขนาดวรุตากินแบบนี้วรุตายังเผ็ด โอ้โห สามีวรุตาแสดงว่าเตรียมตัวกลับไทยพร้อมแล้วค่ะ อีกไม่นานแล้วนะคะ เราก็จะได้กลับประเทศไทยแล้ว ก็ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ตั๋วยังไม่ได้จองนะคะ แต่รู้ว่าตัวเองต้องกลับ ใครที่เห็นแล้วอยากจะกินแกงไตปลา ทำเลยนะคะ คู่กับขนมจีนก็อร่อย ข้าวร้อนๆก็อร่อย กินแบบแฟน มันก็อร่อยค่ะ แต่อย่าแบบเขาเลย มันเยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สบายใจจังเลยได้นินทาสามีกับเขาแล้ว นะเรา